ด้วยด้วยด้วยลักษณะของคนอีสานแล้วอ่ะคือเขาเขาต้องกินสมุนไพรเยอะๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเขาต้องแข็งแรงอ่ะเขาต้องแบบไม่เจ็บไม่ป่วย เพราะว่าเขาต้องทำมาหากิน ดังนั้นเขาต้องทานอะไรที่มันเป็นสมุนไพรเข้าไปเยอะๆเพื่อทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคทำให้เขาไม่ป่วย เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองอะไรเพื่อที่จะไปรักษาตัวเองมากขึ้น วันนี้สุขใจแลนด์ที่ที่พี่กำลังจะทำอยู่ก็คือเป็นเมนูที่ลูกค้าวันนี้มีลูกค้าเข้าจองจองเป็นชุดของอาหารที่เราได้ไปแข่งและได้ชนะเลิศมา บวกกับเป็นลูกค้าเก่าของเราด้วย เราก็เลยกำลังทำเมนูให้เขาอยู่ค่ะ มีหลายๆคนเคยสงสัยว่าเมนูที่เอาไปแข่งในรายการเชฟกระทะเหล็กเนี่ยคือเราได้เอามาทำจริงไหม มันเกิดจากการทำจริงไหม มันจริง มันเกิดจากการทำจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เราคิดแล้วก็นึกถึงเมนูอาหารก่อนที่เราจะไปแข่งหรือว่าในขณะที่เราแข่งเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าอ๋อเราต้องยึดจากอาหารที่เป็นพื้นฐานของคนอีสาน ดังนั้นเมนูทุกเมนูที่อยู่ในรายการเชฟกระทะเหล็กเราเอามาทำเป็นอาหารที่เราทานกันทุกๆวัน แล้วก็มาเป็นอาหารที่ขายในร้านของสุขใจแลนด์ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอาหารอีสานแล้วเริ่มต้นจากการที่เราจะมีวัตถุดิบที่มันเป็นแบบเหมือนผักก็จะเป็นผักพื้นบ้านที่เป็นผักพืชสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นแถวอีสานเขาเรียกว่าใบผักอีเลิศจ้ะ <laughs> อันนี้ผักอีเลิศอันนี้ผักอีเลิศคนภาคกลางบ่รู้ว่าเอิ้นอีหยังเนาะจำบ่ได้จ้ะอืมใบชะพูใบชะพูอันนี้ไงนี่จ้าโหระพาค่ะ นี่ก็จะเป็นโหระพาที่เราใส่มันก็จะเป็นผักสมุนไพรพืชสมุนไพรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงที่เราทำที่ทุกคนจะเห็นที่เราทำอยู่ในรายการเชฟกระทะเหล็กเราเอาเครื่องแกงที่เป็นสมุนไพรของไทยของอีสานสมุนไพรพื้นพื้นฐานมาทำเพื่อที่จะทำให้ชูรสชาติของอาหารต่างๆนั้นให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะเมนูแรกของวันนี้ที่ลูกค้าสั่งไว้ก็จะเป็นอุเพียเสือ ตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของเครื่องแกงเราก็โขลกไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะพร้อมที่จะมาทำแล้วนะอ่ะวันนี้เราเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วอ่ะงั้นเรามาลองทำให้กันดูเลยดีกว่า
ต้องอร่อยแน่ๆครับผม
<laughs> เชื่อเลยว่ามันอร่อยแน่ๆค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่เราเอากลับมาทำหลายรอบแล้ว แล้วก็มาแก้ไขในสิ่งที่แบบที่คณะกรรมการวันนั้นน่ะบอกว่าเราขาดอะไร เราเราอ่อนอะไร เราอ่อนรสชาติไหน เราก็เอากลับมาปรับแก้ ตอนนี้เราก็เอาเครื่องแกงลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะตามด้วยเสือที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี้ของสดนะคะ เราทำใหม่ทุกวัน แล้วก็จะคั่วแบบให้มันหอม อยากให้ทุกคนได้เห็นจังเลยว่าในขณะที่เราคั่วอยู่เนี่ยกลิ่นแบบกลิ่นสมุนไพรที่มันแบบโดนความร้อนแล้วมันแบบมันหอมมาก แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกแบบเอ้ยมันโล่งโปร่งแบบรู้สึกแบบระบบการหายใจของเรามันโล่งขึ้นจริงๆค่ะ เพราะมันคือสมุนไพรที่ดีมากเลยของประเทศไทย พอเราคั่วไปได้สักพักหนึ่งนิดหนึ่ง เทคนิคของการที่เราแบบทำอุเพี้ยเสือนะคะ เทคนิคของมันก็คือเราจะไม่ทำให้ตัวตัวตัวเนื้อมันมันสุกมากนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียว พอได้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเพี้ยเพี้ยซึ่งเราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป ผู้ใดมักขมก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่ขมก็อย่าใส่หลายค่ะ แล้วก็อู่ต่อไปเรื่อยๆ ให้เครื่องแกงกับเพี้ยมันเข้ากันด้วยแล้วมันก็จะหอม หอมเตะจมูก นี่ มันก็จะเป็นแบบนี่เลย ดูสิ มันน่ากินมากๆค่ะ โอเค เราได้ที่แล้วเราก็จะเป็นปรุงรสชาติด้วยแค่น้ำปลา แล้วเราก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่เกลือจักน้อยค่ะ เรียบร้อย อืม อันนี้เราก็จะเริ่มใส่น้ำ เหยาะเข้าไป อูเขาต้องเฮ็ดแขนแขนแขนจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ผักที่มันสุกยากหน่อยก่อนลงไป ทุกกระบวนการและขั้นตอนเราต้องรีบสักหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวเนื้อเรามันจะเหนียว ว้าว ใส่ผักอีเหลือลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย กลิ่นนี้มันแบบสำหรับใครที่แบบไม่ทานเนื้อบางคนที่จะเหม็นแบบเหม็นกลิ่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ว่าเมนูนี้น่าจะไหวอยู่ เพราะว่ามันมีแต่กลิ่นสมุนไพรแล้วก็มีใบผักอีเลิศเนี่ย ใบชะพูเนี่ย มันทำให้แบบดับกลิ่นได้ได้ดีมากๆเลย รอให้เดือดนิดหน่อย ผักยุบ เราก็จะใส่เลือดแล้วเราก็จบเลย เมนูนี้ง่ายมาก เลือดนี้เราก็ใส่ลงไป ใส่มาก ใส่น้อย แล้วแต่ความชอบของเราที่แบบเราอยากให้มันข้นแบบไหน ถ้าใส่มากมันก็จะข้นมากเหมือนน้ำตก แต่ถ้าใส่น้อยหน่อยมันก็จะโอเคสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินเนื้อ ไอ้ไม่ชอบกินเลือดนะคะ เรียบร้อยนี่นะ นี่คือเมนูของอาหารพื้นถิ่นของคนอีสานเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่กำลังจะบอกว่าอาหารพื้นถิ่นของแต่ละท้องถิ่นมีความสำคัญและมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไป ดังนั้นแล้วมันไม่มีอาหารพื้นถิ่นไหนที่ดีกว่าอาหารพื้นถิ่นไหน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณค่าของอาหารแต่ละพื้นถิ่นมีค่าเท่ากัน อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะคะว่าอาหารแต่ละพื้นถิ่นเป็นอาหารที่ดีที่สุดที่ทำให้ชีวิตของพวกเราแข็งแรงขึ้นค่ะ